สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในรูปแบบของ สิบสอง เรือน นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาทั่วๆไป การงานการเงินความรักสุขภาพสถานการณ์รอบๆตัวนะคะ สำหรับการทำนาย คราวนี้เราจะมาทำนายชาวราศีพฤษภ ชาวราศี พฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ ลัคนาราศีดูได้หมดแม้กระทั่งคนมีที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณยึดชาวพฤษภได้เลยนะ สำหรับท่านที่ไม่รู้จะดูอะไรยังไงก็ยึดเดือนเกิดคุณได้เลยนะ ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงพฤษภา นะคะ การทำนายเนี่ยนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู นะคะ อันอาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่ หรือจะเกิดขึ้นในสิ่งที่เราคาดการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะ สิ่งที่ดีก็มีความสุขแฮปปี้ไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาคอยตั้งรับกับมันก็แล้วกันนะคะ สำหรับชาวพฤษภ นะ ชาวพฤษภจริงๆแล้วนะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรมากมายนักนะคะ นะ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าสุขุมนิ่งนะ นะ รอบคอบ แต่ปีหน้าเนี่ยคุณรอบคอบให้มากกว่าเก่านะ เพราะชาวพฤษภนี่เป็นคนที่รอบคอบมาก คิดวางแผนอะไรเนี่ย หรือต้องวางแผนให้ดีก่อน ถึงจะตัดสินใจแบบไม่โลเลเลย ในปีหน้าถึงแม้ว่าคุณจะมีความคิดว่าคุณจะตัดสินใจไปแล้วนะ ไม่โลเลแล้วตัดสินใจไป แต่ให้คิด ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์การโดนหลอกได้นะ มีการโดนโดนหลอก นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันอ้อมค้อม ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมานะคะ ตัดสินใจอะไรก็คือใช่อ่ะ ไม่ผิดพลาด แต่คราวปีหน้าเนี่ย ต้องรอบคอบให้มากๆนะคะ สำหรับเกณฑ์ชะตานี่มีโอกาส หรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวมันผิดหรือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภ นะคะ หรือไปเกี่ยวข้องกับถ้ามองลักษณะของความรักก็คืออาจจะความรักที่ผิด หรือถ้ามองลักษณะของสถานการณ์ทั่วไปก็คืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายนะ หรือมีเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะ แม้กระทั่งเรื่องความรักก็ได้นะสำหรับชาวพฤษภ นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง รอบคอบมากกว่าเก่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่รอบคอบก็ตามนะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ หรือบางท่านอาจจะดำเนินอยู่ก็ได้เนี่ยนะ ทำให้คุณต้อง ระมัดระวังอะไรมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับ มันเป็นช่วงของ เนี่ยที่จะข้ามปีไปเนี่ยนะ คุณก็ต้องรอบคอบให้มากๆขึ้น นะคะ นะ การพูดการทำนายแบบ สิบสอง เรือนนี่นะคะ อ่ามาอยู่เจ๊ก็อาจจะพูด กระโดดไปกระโดดมาบ้างนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับสถานการณ์ที่จะพูด นะ ก็ไม่ว่ากันนะคะบางทีเรื่องราวมันโยงไปเราก็มองเห็นอะไรแล้วก็พูดไป นะคะอาจจะไม่ได้พูดเป็นสเต็ป <laughs> อย่างบางท่านต้องการก็ได้นะคะ นะคะ อย่าง ในเรื่องของการงานการงานกับการเงินเนี่ยเราจะพูดควบคู่กันไปเลยก็แล้วกันนะ ในบางท่านอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับหน้าที่ที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้ นะบางทีมันเร่งเร่งรีบอะ ทำอะไรต้องแบบ บางทีด่วนด่วนด่วนเนี่ยนะ บางทีมันทำให้เรายังไม่ทันคิดอะไรเนี่ยนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะคะกับการรอบคอบกับการผิดพลาด นะคะ บางทีเบื่อมากเลยอยากหางานใหม่อยากเปลี่ยนแปลงงาน หรืองานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง นะทำให้คุณเบื่อนะแต่คุณก็ทำไปเถอะนะคะแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ คุณจะมีมีความรู้สึก ดีขึ้นนะแล้วก็ได้รับการแบบสนับสนุนจากคนรอบข้างนะสำหรับเพื่อนร่วมงาน นะคะ งานใหม่นะมีโอกาสหาได้อย่างแน่นอนเลยในปีหน้านี้ชาวพฤษภ นะมีโอกาสได้งานใหม่ นะไม่ว่าจะเป็นช่วง ตลอดปีช่วงครึ่งปีแรก กับครึ่งปีหลังก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานเก่างานเดิมหรือสะสางหรือมีการเรียกตัวกลับไปทำงานที่ตัวเองเคยรับผิดชอบอะนะคะ นะ มีโอกาสแล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในลักษณะของงานใหม่หรือเริ่มต้นกิจการใหม่ลงทุนลงทุนได้นะคะมีโอกาสลงทุนได้ดี มีโอกาสเฉลิมฉลองเปิดกิจการหรือเปิดงานใหม่ในปีหน้าเนี่ยนะหรือได้รับของขวัญของฝากก็ได้ นะคะสำหรับบางท่านหรือการแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะ ในปีหน้าเนี่ยสำหรับชาวพฤษภ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือระมัดระวัง นะเวลาคุณไปเซ็นสัญญาการทำงานหรือรับผิดชอบงานอะไรก็ตาม ดูดีๆนะเอกสารถึงแม้คุณจะเป็นคนรอบคอบอยู่แล้วนะชาวพฤษภนี่สุขุมรอบคอบละเอียด อ่าแต่ก็พลาดได้นะนะมันเป็นอย่างนั้น นะคะ แล้วไม่ใช่เป็นคนที่แบบจิตใจโลเลนะชาวพฤษภนี่ไม่ใช่ประเภทคนที่ ใครว่าอะไรก็เอ็นไปตามนั้นใครว่าอะไรก็โอนมาทางนี้ก็คือเหมือนกับ ไม้หลักปักขี้เลนเนี่ยไม่ใช่ชาวพฤษภนะคะเขาจะมีความคิดพิถีพิถันรอบคอบแต่ปีหน้านี่คุณต้องคูณสองเข้าไปอีกนะคะ คิดให้ดีๆถ่องแท้ นะสำหรับเรื่องงาน นะการลงทุนก็อย่างที่บอกไปลงทุนได้สบายๆคนลงทุนใหม่ก็มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีนะเริ่มต้นได้นะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังแต่คุณจะเหนื่อยมากหน่อยนะในช่วง ปีหน้าเนี่ยนะบางทีทุกอย่างคุณก็ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเคลียร์ปัญหาต่างๆหรือค่อยๆจัดการ กับสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยนะ นะคะ ในเรื่องของงานนะหรือแม้กระทั่งคนหางานใหม่ นะก็ มีโอกาสได้อย่างแน่นอนนะคะ กิจการไปได้ดีสำหรับงานเก่าหรืองานลงทุนใหม่ก็ตาม สำหรับบริวารก็ดีอยู่นะคะบริวารก็ ดีมากเลยนะคนรอบข้างเนี่ยให้การสนับสนุนหรือให้การช่วยเหลือ นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะนะ แล้วก็มีความสุขที่จะได้ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำนะในปีหน้าในการลงทุนเนี่ยก็ได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะมีโอกาสรวยนะคะชาวพฤษภเนี่ย โอ้โห ถ้าจะมองในลักษณะของเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเนี่ยนะ ชาวพฤษภก็นะคะ เอ่อ มีเงินหมุนเวียนนะคะพอหมุนเวียนไปได้เงินน่ะที่หมุนเวียนไปได้เงินบางอย่างจะถูกสะสางหรือจบหรือการเคลียร์บางอย่างนะหรือการ การติดต่อนะ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะถ้าติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้นะคะแต่คุณต้องใจเย็นๆนะหรือขยายวงเงินอะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยอย่างถึงบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองคุณต้องระมัดระวังอาจจะโดนโกงหรือโดนหลอกเรื่องเงินเงินด้วย อ่า นะคะหรือหลอกที่จะให้หลอกที่จะให้ทำหลอกในการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยถึงบอกชาวพฤษภ ต้องระมัดระวังนะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับลักษณะที่มันผิดกฎหมายหรือเรื่องราวที่มันผิดหรือไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขมากเกินไปเนี่ยต้องมีสตินะคะในปีหน้านี้ แล้วก็รอบคอบให้มากกว่าเก่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่รอบคอบอยู่แล้วละเอียดรอบคอบสุขุม นะ ตัดสินใจฉึบไม่โลเลชาวพฤษภจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ต้องนิ่งอีก นิ่งให้มากๆ <laughs> ถึงจะนิ่งอยู่แล้วคิดให้ดีๆแล้วอาจจะหาแนวร่วมในการปรึกษาหารือด้วยนะคะ ในการที่จะคิดทำอะไรนะคะ นะ โชคนะชาวพฤษภก็มีโอกาสมีโชคนะ อ่า มีโชคเข้ามาอยู่นะคะในช่วงอาจจะเป็น อ่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะ เริ่มต้นโชคลาภนะเข้ามานะ แต่ช่วงครึ่งปีแรกนี่อาจจะพอมีบ้างนะแต่ครึ่งปีหลังนี่มาเต็มๆนะคะสำหรับชาวพฤษภ แต่ก็ต้องระมัดระวังการหลอกลวงด้วยนะ ต้องระมัดระวังให้มากๆเพราะมันมีเกณฑ์ชาวพฤษภในปีหน้านี่แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือเรื่องราวที่ผิดนี่ทำไมถึงพูดบ่อยก็เพราะมันเจ้าชะตามัน เป๊ะเลยนะในเรื่องของแบบนี้อย่างไรก็ตามนะรอบคอบให้มากๆกว่าเก่าคูณสองไปเลย ไว้ใจอะไรไม่ได้แล้วปีหน้านี่ชาวพฤษภ อืม นะคะ บริวารก็ดีอ่ะก็พูดไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องความรักในปีหน้าคาดการณ์เป็นอย่างไรจริงๆแล้วถ้าคนคนมีคู่เนี่ยนะหรือคนมีครอบครัวเนี่ย มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ให้อิสระซึ่งกันและกันสบายๆแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะกับการเหน็ดเหนื่อย หรือบางทีก็ความรักนี่มัน มันมุ่งไปทำมาหากินหรือว่ามันไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่นะแต่ในเรื่องของความรักเดี๋ยวจะมีการ แยกให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในสถานการณ์ข้อสองกับข้อสามนะคะสำหรับท่านสมาชิก ที่ติดตามกันเป็นประจำทราบดีนะคะในหมวดหัวข้อที่สองกับหัวข้อที่สาม ขอบอกท่านสมาชิกใหม่หน่อยนึงนะคะก็คือความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักแล้วก็ความรู้สึกของคนรักเนี่ย ส่วนดวงคาดการณ์ปีความรักดูให้แล้วนะคะ นะสำหรับสิบสองราศีอ่า ก็ไปดูได้นะคะ ก็นะมีโอกาสได้เดินทางนะเดินได้เดินทางไกลนะคะสำหรับชาวพฤษภ นะคะหรือคนรักมีโอกาสได้เดินทาง นะมาพบปะกันในลักษณะของ อาจจะไกลจนถึงต่างประเทศอาจมีการเปลี่ยนเป็นในลักษณะของการอ่า อ่ามีโอกาสได้ มาพบปะกันหรือการกลับมาของคนคนรักเก่าเนี่ยหรือเพื่อนเก่าเข้ามาทักทาย นะคะในบางท่านมีโอกาสได้แต่งงานนะในต้นปีเนี่ยบางท่านนะ ความรักที่มันสุกงอมมากๆเนี่ยนะบางท่านเนี่ยเผลอๆมีบุตรนะต้องระมัดระวังนะถ้าใครไม่พร้อม มีโอกาสจะมีบุตรนะถ้าใครต้องการบุตรแน่นอนเข้ามาแล้วปีหน้าเนี่ย นะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่โดยเฉพาะคนโสด นะมันเป็น มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะบางท่านอาจจะเจอไม้ใจดีนะเข้ามาเป็นอาจจะเป็น ชาวต่างชาติหรือเป็นรักต่างวัยนะในปีหน้าชาวพฤษภ นะคะ มีโอกาสได้นะพบเจอความรักใหม่แน่นอน นะคะ หรือ การกลับมาของแฟนเก่าคนรักเก่านี่นะ เป็นอย่างนั้นนะมีเกณฑ์นะคะสำหรับชาวพฤษภ นะคะ นะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยากฝากชาวพฤษภดูแลตัวเองมากๆหน่อยนะสำหรับที่คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยนะ มันมีเกณฑ์ในลักษณะของ ถึงขั้นจะต้องแบบมัน ถึงขั้นผ่าตัดหรือเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในนะคะ หรือโรคที่เกี่ยวกับทรวงอกหรืออะไรเนี่ยนะหรืออวัยวะภายในเนี่ยบางท่านถึงขั้นกับ ต้องล้มหมอนนอนเสื่อหรือตัดสินใจรักษาตัวเองนะคะ แต่แต่ก็มีโอกาสรักษาหายนะคะ นะหรือตัดสินใจในรักษาตัวเองนะหรือพิจารณาหาหมอ หาหมอดีๆสำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ นะคะ ในบางท่านอาจจะเลือกเส้นทางในการออกบวชหรือปฏิบัติธรรมในการรักษาตัวเองในปีหน้าเนี่ยชาวพฤษภมีโอกาสได้ออกบวชนะมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสายธรรมนะคะ สำหรับชาวพฤษภในปีหน้าเนี่ย นะคะ ถือว่า คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องตัดสินใจที่ต้องรักษาตัวเองให้หายขาดนะคะก็มีแนวโน้มที่จะดีนะคะ นะส่วนคนที่ มีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่แล้วก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะอย่าเคร่งเครียดมากนักนะคะต้องดูแลตัวเอง นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ นะคะสำหรับปีหน้าเนี่ย สรุปให้กับชาวพฤษภหน่อยนะคะปีหน้านี่คุณต้องระมัดระวังในลักษณะของการถูกหลอกลวง หรือการไปเกี่ยวข้องกับ อบายมุข นะคะหรือ ความรักที่ผิดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะนั้นรอบคอบนะคะรอได้รอนะคะชาวพฤษภจริงๆแล้วชาวพฤษภเป็นคนที่มี มีความคิดการวางแผนจะทำอะไรรอบคอบแต่ปีหน้านี่คุณชะลอได้ก็ชะลอคิดพิจารณาให้ ให้ถี่ถ้วนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจแล้วหาแนวร่วมปรึกษาก่อน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเหมือนเหมือนกันมีโอกาสเกณฑ์โดนหลอกนะยังไงก็ตามปีหน้าน่ะชาวพฤษภมีต้องใจเย็นๆให้มากขึ้นนะมีสติให้มากขึ้นในการตัดสินใจอะไรนะคะ นะคะ อ่า แม้กระทั่งเรื่อง เอ่อ ความรักก็ตามนะอาจจะโดน มี อาจไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหรือผิดพลาดมีบุตรมีอะไรขึ้นมานะหรือความรักมีโอกาสรีเทิร์นนะมีคนคนรักเก่าแฟนเก่าเข้ามาแล้วคนโสดมีโอกาส พบคนรักนะคือพบรักว่างั้นเถอะนะหรือครอบครองซึ่งกันและกันเข้ามานะใครยังไม่พร้อมมีบุตรปีหน้านี่ต้องระมัดระวังนะคะ โชคลาภนะครึ่งปีหลังเต็มๆเลยพูดได้เต็มปากเลยนะชาวพฤษภ นะมีโชคเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะคะแต่ว่ามันก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่การมีโชคเนี่ยทุกคนจะมีโชคหมดทุกคนในเมื่อเรารู้ว่าเราจะมีโชคเนี่ยก็ทำบุญรับรับโชคซะนะแล้วแต่ <laughs> ความเชื่อแต่ละคนนะคะ นะสิ่งไหนดีก็เป็นกำลังใจสิ่งไหนดีก็แก้ไขอย่างเช่นมันไม่ดีแล้วก็ทานศีลภาวนานะคะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข นะคะ บางท่านถือศีลออกบวชเลยนะคะปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์นะ เปลี่ยนสายเปลี่ยนทางเดินชีวิตไปทางสายธรรมเลยแหละ นะคะ สุขภาพก็ต้องรักษานะคะ นะคะ ปัญหาความรักนะโดดมาปัญหาความรักหน่อยก็ ปัญหารัก สามเศร้าหรือปัญหาจิตใจโลเลสำหรับความรักของชาวพฤษภเนี่ยการให้อิสระหรือการไม่สนใจกันหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดแม้กระทั่งการถูกหลอกลวงในเรื่องของความรักก็ตาม ต้องรอบคอบนะคะ นะอย่างไรก็ตามนะคะถือว่านะ ปีหน้าชาวพฤษภนี่ต้องนะ มีสติใจเย็นให้มากขึ้นนะรอบคอบให้มากกว่าเก่านะคะกับการที่จะตัดสินใจ รอได้รอนะ นะ มีโอกาสประสบความสำเร็จหลายๆด้านอย่างที่บอกนะแต่ว่าให้แก้ไขตรงที่แนะนำไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับการทำนายแบบสิบสองเรือนนะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกันนะคะเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีก ในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ